วันนี้น่าจะถูกใจแฟนๆปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเพราะเป็นเรื่องราวของเจดอน ซานโชครับนักเตะใหม่ที่กำลังจะก้าวเข้ามาสร้างผลงานในรังโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแต่ว่ากว่าจะย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงได้เนี่ยนะฮะผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจะพอรู้กันอยู่นะว่ามันต้องใช้เวลานานพอสมควรครับร่วมๆเกือบๆสองปีเลยนะครับ เพียงแต่ว่าขั้นตอนเบื้องหลังต่างๆนะครับมันเต็มไปด้วยความซับซ้อนครับแน่นอนครับเรารู้ว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยเป็นทีมที่พร้อมจะขายนักเตะอยู่แล้วครับถ้าได้รับข้อเสนอที่มันเหมาะสมแต่ความจริงที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้พูดถึงก็คือแม้ว่าจะพร้อมเปิดโต๊ะเจรจาครับแต่ดอร์ทมุนด์ก็เต็มไปด้วยความเขี้ยวลากดินในการเจรจาอยู่ดีครับ ยูไนเต็ดก็ยื่นเสนอราคาอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกๆครับซึ่งตกอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยล้านยูโรแต่ในสภาวะตรงนั้นเนี่ยดอร์ทมุนด์ยังต้องการมากกว่าครับต้องการไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรพร้อมกับบอกว่าเป็นราคาที่ต้องจ่ายแบบรวบยอดก็คือจ่ายก้อนเดียวจบหรือห้ามไปใส่ตัวเลขเพิ่มเติมใน option add-on ที่จะมีเพิ่มขึ้นในอนาคตต่อผลงานของนักเตะไม่เอาแบบนั้นขอก้อนเดียวจบเลยหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโร
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับ เดี๋ยวผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับผม ฝากกด subscribe กดกระดิ่งไว้ก่อนเลยนะครับ ทางช่องของเราครับ Main Stand ครับ กำลังจะเข้าใกล้หลัก สามแสน sub แล้วนะครับ วันนี้น่าจะถูกใจแฟนๆปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เพราะเป็นเรื่องราวของเจดอน ซานโชครับ นักเตะใหม่ที่กำลังจะก้าวเข้ามาสร้างผลงานในรังโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ แต่ว่ากว่าจะย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงได้เนี่ยนะฮะ ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจะพอรู้กันอยู่นะว่ามันต้องใช้เวลานานพอสมควรครับร่วมๆเกือบๆสองปีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาลงรายละเอียดกันหน่อยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมมันต้องกินเวลายาวนานขนาดนั้นก่อนที่เจดอน ซานโชจะได้ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสมใจอยากครับผมเริ่มที่ตัวสโมสรของแมนยูไนเต็ดก่อนนะครับนับตั้งแต่หมดยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไปก็ต้องยอมรับนะครับว่าความสำเร็จที่มันจับต้องได้หรือการก้าวไปถึงแชมป์ลีกสูงสุดของแมนยูไนเต็ดนั้นเลือนลางลงเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นยุคของเดวิดมอยส์ที่ทำทีมเละเทะแล้วก็โดนปลดกลางคันด้วยซ้ำไปหรือมาถึงยุคของหลุยส์ฟานกาลรวมถึงโชเซ่มูรินโญ่นะฮะเอ่อเรียกว่ามีความสำเร็จครับเพราะว่ามีถ้วยแชมป์ติดไม้ติดมือเพียงแต่ว่าด้วยสไตล์ด้วยวิธีการเล่นนะครับมันดูขัดแย้งกับบุคลิกโดยตรงของแมนยูไนเต็ดครับเพราะยุคของฟานกาลรวมถึงโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยฟุตบอลของปีศาจแดงค่อนข้างไปทางน่าเบื่อครับมันผิดกับความสำเร็จที่ผ่านมาใน ร่วมๆ ยี่สิบ กว่าปีนะครับที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนั้นวางโครงสร้างเอาไว้แมนยูไนเต็ดต้องเป็นทีมที่เล่นเกมรุกเล่นสนุกเล่นสวยงามและมีถ้วยเกียรติยศแต่คราวนี้เนี่ยทุกอย่างมันกลับกันครับเล่นอาจจะดูไม่ค่อยสวยนักเล่นเน้นเกมรับแต่ถ้วยแชมป์มีไหมมีครับแต่ก็ไม่ได้เป็นถ้วยแชมป์ที่หลายๆคนถวิลหาอย่างเช่นถ้วยพรีเมียร์ลีกหรือถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมันกลายเป็นฟุตบอลถ้วยรองๆครับ เอฟ เอ ครับลีกครับยูฟ่าครับแล้วแต่เพราะเปลี่ยนมาเป็นยุคของโอเลกุนาโซชาเหมือนดึงความรู้สึกเก่าๆกลับมาครับโซชาเริ่มปฏิวัติรูปแบบการเล่นของยูไนเต็ดให้กลับมาสวยงามมากขึ้นเล่นเกมรุกมากขึ้นสนุกมากขึ้นแต่สุดท้ายมันยังติดอยู่ที่ประเด็นเดียวครับก็คือถ้วยแชมป์ยังไม่มีฟุตบอลเป็นเรื่องของผลลัพธ์จริงๆครับต่อให้คุณเล่นดีขนาดไหนเล่นได้ใจแฟนบอลขนาดไหนแต่ถ้าไม่มีถ้วยแชมป์มันก็ยังเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามทั้งหมดทั้งมวลที่ไล่มานะครับมันเป็นคำตอบครับว่าทำไมต้องเป็นเจดอน ซานโชเพราะผลงานของเขาตอนที่เล่นให้กับดอร์ทมุนด์นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะตรงปรัชญาที่โซชาอยากได้ก็คือมีทั้งความเร็วและทรงพลังสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือตำแหน่งหน้าขวาเนี่ยแหละครับที่มันยังหาจุดลงตัวไม่ได้พยายามจะหมุนเวียนหาใครมาทดลองใช้นะครับมาคัส แรดฟอร์ด เมสัน กรีนวูด ดานิเอล เจมส์หรือใครก็ตามครับมันก็เพียงพอเพียงแค่สอบผ่านแต่ยังไม่ถึงขั้นว่าโดดเด่นจนกลายเป็น key man สำคัญให้กับทีมได้ขนาดนั้นนั่นคือเรื่องราวที่ทำให้แมนยูไนเต็ดนั้นปักหมุดไปที่เจดอน ซานโชครับและเริ่มให้ความสนใจมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาเพราะผลงานของซานโชกับดอร์ทมุนด์นับตั้งแต่ย้ายจากแมนซิตี้ไปอยู่รังเสือเหลืองนะครับเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเขาก็กลายเป็นตัวหลักของดอร์ทมุนด์ทันทีครับและสร้างผลงานเขาเรียกว่าเขย่าวงการฟุตบอล bundesliga เลยครับยิงไปถึง ห้าสิบ ประตูกับอีก หกสิบสี่ แอสซิสต์ครับสถิติโหดมากครับเพียงแต่ว่าขั้นตอนเบื้องหลังต่างๆนะครับมันเต็มไปด้วยความซับซ้อนครับแน่นอนครับเรารู้ว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยเป็นทีมที่พร้อมจะขายนักเตะอยู่แล้วครับถ้าได้รับข้อเสนอที่มันเหมาะสมแต่ความจริงที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้พูดถึงก็คือแม้ว่าจะพร้อมเปิดโต๊ะเจรจาครับแต่ดอร์ทมุนด์ก็เต็มไปด้วยความเขี้ยวลากดินในการเจรจาอยู่ดีครับเพราะพวกเขาต้องการตัวเลขหรือข้อเสนอที่มันดีที่สุดสำหรับตัวเขายกเว้นในกรณีเพียงแค่นักเตะนั้นไม่ได้มีใจอยากอยู่กับทีมต่อไปอย่างเช่นในเคสของไมโรเกอร์เซอร์ครับในปี สองพันสิบสาม ที่โดนไบเยิร์นมิวนิกดึงตัวไปในราคา สี่สิบ ล้านยูโรครับซึ่งเป็นค่าฉีกสัญญาในราคานั้นพอดีในกรณีนั้นนะครับเกอร์เซ่นั้นเรียกได้ว่ามีความกระหายอยากจะย้ายทีมอย่างมากอยู่แล้วครับมันเลยทำให้ดอร์ทมุนด์ไม่สามารถจะไปเหนี่ยวรั้งอะไรได้ต้องยอมปล่อยไปหรือในกรณีของเฮนริก มคิทยานครับก็ย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดนี่แหละครับด้วยดีลที่ใช้เวลาเพียงแค่ไม่เกินสองสัปดาห์ครับเคาะออกมาตัวเลขในราคา ยี่สิบหก ล้านปอนด์ซึ่งในเคสเดียวกันนี้นะครับมคิทยานก็ส่งสัญญาณบางอย่างครับที่อยากจะย้ายทีมอยากจะหาความท้าทายใหม่ๆในการมาร่วมทัพปีศาจแดงซึ่งในจำนวน ยี่สิบหก ล้านปอนด์เนี่ยฟังดูอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่มันก็ทำให้ดอร์ทมุนด์นั้นได้กำไรจากการซื้อตัวเขาเนี่ยมาร่วมทีมถึงสามเท่าตัวครับหรือเอาในกรณีของอุสมันเดมเบเล่ก็ได้ครับปล่อยให้กับบาร์เซโลนาไปถึง หนึ่ง หนึ่งร้อยห้า ล้านยูโรครับทั้งที่ หนึ่ง ปีก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขาจ่ายเงินมาเพียงแค่ไม่ถึง สิบ ล้านยูโรนะครับในการดึงเดมเบเล่เข้ามาจากข้อเสนอความสนใจของบาร์เซโลนาเดมเบเล่นั้นอยากไปอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นการดีลมันเลยเกิดขึ้นโดยท่ามกลางความเขี้ยวลากดินที่ดอร์ทมุนด์ต้องได้ตัวเลขที่มากที่สุดแต่กับในกรณีของเจดอน ซานโชมันไม่เป็นแบบนั้นครับเพราะในช่วงแรกเนี่ยเจดอน ซานโชไม่ได้แสดงออกหรือมีความต้องการที่อยากจะย้ายทีมมากมายขนาดนั้นครับเพราะสถานการณ์ของเขากับทัพเสือเหลืองเนี่ยมันยังเติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีความสนุกสนานในการลงเล่นเป็นคนสำคัญของทีมครับหรือในช่วงที่มีข่าวความสนใจจากแมนยูไนเต็ดหรือทีมอื่นๆนะฮะซานโชก็ไม่ได้แสดงทีท่าหรือออกมาให้สัมภาษณ์คำพูดในเชิงแง่ลบต่อดอร์ทมุนด์เลยครับมันเหมือนอารมณ์ประมาณว่าย้ายก็ได้ไม่ย้ายก็ดีเพราะอยู่กับดอร์ทมุนด์ก็ก็ดีอยู่แล้วก็ happy อยู่แล้วนะครับเขาเคยให้สัมภาษณ์บอกว่ารักที่จะเล่นให้กับดอร์ทมุนด์มากๆครับนี่คือกลุ่มก้อนพิเศษมากนะฮะมีดาวรุ่งเก่งๆหลายคนที่เติบโตขึ้นมาผมมีความสุขมากๆที่ได้ใช้เวลาเหล่านี้กับพวกเขาในสนามนั่นคือการยืนยันว่าสถานการณ์ของซานโชในตอนแรกความกระหายในการย้ายทีมไม่ได้มีมากมายขนาดนั้นซึ่งเมื่อนักเตะมีความรู้สึกแบบนั้นนะครับดอร์ทมุนด์ก็เลยสามารถที่จะเล่นเกมซื้อขายแบบแข่งความอดทนได้ตามเป้าเพื่อพยายามโก่งราคาหรือกอบโกยในเม็ดเงินที่มันเหมาะสมที่สุดสำหรับตัวเขาจนกระทั่งซัมเมอร์ สองพันยี่สิบ ครับยูไนเต็ดก็ยื่นเสนอราคาอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกๆครับซึ่งตกอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยล้านยูโรแต่ในสภาวะตรงนั้นเนี่ยดอร์ทมุนด์ยังต้องการมากกว่าครับต้องการไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรพร้อมกับบอกว่าเป็นราคาที่ต้องจ่ายแบบรวบยอดก็คือจ่ายก้อนเดียวจบห้ามมีการแบ่งจ่ายห้ามมีการผ่อนอะไรต่างๆหรือห้ามไปใส่ตัวเลขเพิ่มเติมใน option add-on ที่จะมีเพิ่มขึ้นในอนาคตต่อผลงานของนักเตะไม่เอาแบบนั้นขอก้อนเดียวจบเลยหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรซึ่งหากเป็นช่วงเวลาปกตินะครับการขยับขึ้นไปสักยี่สิบล้านยูโรแล้วก็คว้าเจดอน ซานโชเข้ามาสู่รังโอลด์แทรฟฟอร์ดมันอาจจะเป็นไปได้ครับเพียงแต่ว่าในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วนะครับก็คือสองพันยี่สิบเนี่ยมันเป็นช่วงของการเริ่มต้นเกิดวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า ครับสภาวะเศรษฐกิจทุกอย่างพังทลายครับไม่เว้นแม้ทั้งในโลกของลูกหนังเพราะฉะนั้นการจ่ายเงินเป็นก้อนใหญ่ขนาดนั้นต้องคิดหน้าคิดหลังเยอะหน่อยครับมันเลยทำให้การเจรจานั้นจบลงแต่ยังไม่ปิดตายครับยังมีการติดต่ออยู่ตลอดเพียงแต่ว่ามันยังไม่ใช่เวลาในการเหมาะสมที่จะทุ่มทุนสูงขนาดนั้นครับและอีกหนึ่งเหตุผลนะครับเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองล้วนๆเลยครับเพราะนอกจากการเจรจาของสองสโมสรแล้วนะครับประเด็นในตัวนักเตะของเจดอน ซานโชเนี่ยก็ยังมีเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของโบนัสครับเอียนแม็กแกรี่นะครับนักข่าวชาวอังกฤษเนี่ยเป็นคนออกมาเปิดเผยในเรื่องนี้บอกว่าเหตุผลที่ทำให้เจดอน ซานโชไม่ได้รู้สึกมีความกระตือรือร้นในการย้ายทีมก็เพราะว่าเขามีเงื่อนไขในสัญญาของตัวเองกับดอร์ทมุนด์ครับว่าถ้าอยู่กับทีมจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเขาจะได้โบนัสอีกหนึ่งก้อนใหญ่ครับตัวเลขตรงนั้นนะครับเป็นเงื่อนไขในสัญญาฉบับใหม่ของซานโชที่เซ็นสัญญากับดอร์ทมุนด์ครับบอกว่าถ้าอยู่กับทีมจนถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีโบนัสเพิ่มเติมให้ก็คือ หนึ่งจุดห้า ล้านยูโรและรวมถึงว่าจะมีโบนัสอีกก้อนหนึ่งเข้ามาครับเมื่อตัวเขานั้นติดทีมชาติอังกฤษครบสิบนัดซึ่ง ประมวลผลแล้วนะครับมันอาจจะเป็นเหตุผลนี้ก็ได้ครับที่ทำให้การเจรจานั้นมันยืดเยื้อมาเรื่อยๆในสภาวะเศรษฐกิจไม่ดีแมนยูไนเต็ดก็ยังไม่อยากจ่ายเงินก้อนใหญ่ฝั่งของดอร์ทมุนด์ถ้านักเตะไม่ย้ายก็เป็นผลดีครับก็จะทำให้ทีมนั้นแข็งแกร่งเพิ่มเติมไปเรื่อยๆขณะที่ตัวของเจดอนซานโชเองถ้ายังไม่ย้ายก็จะได้เงินโบนัสก้อนโตเข้ากระเป๋าต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลของตัวเองครับมันเลยทำให้ดีลนี้ดำเนินไปแบบความเร็วต่ำมากครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุยกันทีอ่ะหายไปอีกสองสัปดาห์สองเดือนกลับมาคุยกันอีกทีนึงมันเป็นแบบนี้มาเรื่อยๆครับเพื่อให้ถึงช่วงเวลาอันเหมาะสมที่ทุกฝ่ายพึงพอใจแต่ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับการพูดคุยนอกจากสองสโมสรคุยกันแล้วครับแมนยูไนเต็ดยังมีการพูดคุยส่วนตัวกับเอเย่นและก็ตัวของเจดอนซานโชคล้ายๆว่าเป็นการจองเอาไว้ก่อนหรือเป็นการพูดคุยในข้อเสนอส่วนตัวรายละเอียดปลีกย่อยเอาไว้ก่อนครับเพราะเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาในการเจรจาดีลครั้งใหม่พูดง่ายๆคือตลอดขวบปีที่ผ่านมานะครับมีการติดต่อกันอยู่ตลอดครับแต่มันเป็นการแบบเป็นหมัดยับเฉยๆเจรจารายละเอียดส่วนตัวปลีกย่อยค่าเหนื่อยค่าจ้างโบนัสอะไรเพิ่มเติมเพื่อรอเพื่อจะถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยแหละครับและเมื่อถึงเวลาเหมาะสมมาถึงพร้อมกับสถานการณ์ที่ทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันครับแมนยูไนเต็ดก็ไม่มีแชมป์ติดมือเพราะฉะนั้นต้องเร่งเครื่องครับหาใครก็ได้เข้ามาเติมเพื่อควานหาเกียรติยศให้ได้ฝั่งของดอร์ทมุนด์เองก็คว้าแชมป์เดเบลคาไปแล้วและถ้ามองไปถึงตัวแทนคนอื่นมันก็มีเด็กๆอีกหลายคนที่กำลังเติบโตขึ้นมาครับโจนี่เรน่ายูซุฟามูโกโก้ก็ค่อยๆมีโอกาสลงเล่นมากขึ้นหรือมองในตัวของเจดอนซานโชเองในซีซั่นที่ผ่านมามันก็มีบางช่วงบางเวลาครับที่เขากลายเป็นตัวสำรองและมีอาการบาดเจ็บเล่นงานบางทีมันอาจจะถึงเวลาที่ต้อง move on แล้วเพื่อไปหาความท้าทายใหม่ๆเพื่อไปพิสูจน์ตัวเองแห่งใหม่แล้วก็เพื่อเกียรติยศของตัวเองที่มันเพิ่มเติมมากขึ้นเมื่อทุกอย่างมันเหมาะสมมันลงตัวในช่วงเวลาที่ถูกต้องมันก็เลยดำเนินไปอย่างง่ายดายครับการย้ายครั้งนี้ของซานโชนะครับจะทำให้เขาได้รับเงินก้อนโตเลยครับด้วยค่าเหนื่อยระดับใกล้ๆ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับต่างจากตอนที่รับกับดอร์ทมุนด์นั้นอยู่ราวๆ หนึ่งจุดหก แสนปอนด์ต่อสัปดาห์นี่คือความท้าทายที่มาพร้อมกับเงินก้อนใหญ่เลยครับฝั่งของดอร์ทมุนด์ก็ได้เห็นทิศทางของฟุตบอลครับเมื่อเจอเศรษฐกิจของโควิด สิบเก้า เล่นงานแบบนี้นะครับก็ต้องรัดเข็มขัดมากขึ้นและยากมากครับที่จะมีใครกล้าทุ่มเงินในระดับเกินหนึ่งร้อยล้านยูโรจากที่เคยตั้งเป้าไว้หนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรแต่พอได้ในตัวเลขในระดับแปดสิบล้านยูโรก็โอเคครับ happy เช่นเดียวกันครับฝั่งแมนยูไนเต็ดครับจากที่ต้องเสียเงินก้อนโตมากกว่านั้นพอมาจ่ายในตัวเลขประมาณแปดสิบล้านยูโรก็เป็นราคาที่รับได้ครับสุดท้ายแล้วสถานการณ์ในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยแหละครับถือเป็นช่วงเวลาที่ประจวบเหมาะลงตัวที่สุดครับยูไนเต็ดต้องการการเปลี่ยนแปลงเพื่อความสำเร็จที่รอคอยดอร์ทมุนด์ก็พร้อมที่จะขายในราคาที่เหมาะสมพร้อมกับได้นักเตะตัวแทนเรียบร้อยแล้วขณะที่ซานโชเองก็ได้ทั้งเงินและโอกาสที่พิสูจน์ตัวเองในการที่จะยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์ให้ได้ทุกอย่างเลยโป๊ะเชะเลยครับฮันส์โยอาคิมวัตเคนะครับซึ่งเป็น ซี อี โอ ของดอร์ทมุนด์เนี่ยกล่าวปริสรุปไว้บอกว่าเราบรรลุข้อตกลงในหลักการกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยครับแม้ว่าเราอยากจะเก็บเขาไว้แต่มันเป็นความปรารถนาของเจดอนที่อยากจะย้ายทีมเมื่อทุกอย่างมาเจอกันแบบถูกที่ถูกเวลาการพูดคุยมันก็ลงเอยแบบง่ายๆแบบนี้แหละครับต่อให้จะเป็นการเดินทางมาเกือบสองปีก็ตามแต่แต่เชื่อว่าเป็นสองปีในการรอคอยอันเหมาะสมและก็ปิดตำนานที่ถูกล้อเลียนกันว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงจะย้ายนั่นแหละครับทุกอย่างลงเอยแบบนี้แหละครับในดีลของเจดอน ซานโชจากนี้ไปก็รอลุ้นกันแล้วกันครับว่าปีกทีมชาติอังกฤษคนนี้เนี่ยจะสามารถแจ้งเกิดได้เต็มตัวหรือเปล่ากับทัพปีศาจแดงนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกได้ครับกับคอนเทนต์ตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องทางของเราด้วยนะครับนอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram ครับรวมช่องทางใน podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast